กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อน เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวกอคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าหั้นแหละเนาะมื้อนี้สาวกอสิมาเปิดคลิปเนาะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งอันสาวกอสิขัวข้าวเม่าเนาะพี่น้องขัวข้าวเม่านาปีนี่แหละเนาะเพราะว่าข้าวในนาสาวกอมันก็พอเหมาเบิดแล้วเนาะก็เลยสิมาเฮ็ดข้าวเม่าหั้นแหละพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเนาะตากะ <laughs> ควันไฟขวดข้าวเม่าบางยาพี่น้องเดี๋ยวสาวกอสิพาไปเบิ่งเด้อว่าอันนั้นมันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องว่าแล้วจักเบื้องแล้วหรือว่ายังอีกจักเบื้องเนาะน้องเพิ่นก็นอนอยู่พี่น้องป่ะเขาสิพาไปเบิ่งตอดกินน่ะบ่จักนี่พี่น้องชิวๆนี่เนาะพี่น้องข้าวเม่าข้าวเม่าก็กำลังค้างขึ้นเนาะพี่น้องกำลังค้างขึ้นเขียวงามแบบมันกำลังพอดีเหมาหั้นเด้พี่น้องก็เลยมื้อนี้ก็เลยสิมาเฮ็ดข้าวเม่าเนาะถ้าไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามันสิงามหรือว่าจะบ่งามเนาะตอนตำแล้วพู้นแหละเนาะตอนนี้หั้นกำลังสิคั่วก่อนเด้อพี่น้องคั่วโลดเนาะสิบ่ได้นึ่งเพราะว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดนาแซงหั้นได้นึ่งก่อนเนาะพี่น้องได้นึ่งแล้วก็จั่งได้เอามาคั่วแต่ว่านี่หั้นสิคั่วโลดเพราะว่ามันมันจั่งสิเฮ็ดให้ข้าวเม่าหั้นเขียวหั้นนะพี่น้องก็เลยแบบสิคั่วเลยเดี๋ยวถ้ามาเบิ่งบัดตอนแล้วพู้นแหละเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่ว่าหน้าตาออกมามันสิเป็นจั่งใดเนาะผู้ใดว่างก็มาเด้อมาเฮ็ดข้าวเม่าซอยมาเฮ็ดข้าวเม่าซอยสาวกอเด้อมื้อนี้เด้อข้าวเม่าใหม่ๆสดๆเนาะพี่น้องข้าวเม่านาแซงเอ้อนาปี <laughs> ข้าวเม่านาปีเนาะพี่น้องลืมมาเด้อมาเด้อผู้ใดว่างก็มาเฮ็ดข้าวเม่าซอยแหน่เด้อตอนนี้สาวกอก็สิพามาเบิ่งเด้อพี่น้องตอนอันข้าวเม่ามันกามแล้วเนาะข้าวเม่ามันกามแล้วเราก็สิได้คนเด้อเพราะว่าคันบ่คนมันก็สิติดหม้อหั้นนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้หั้นคัน <laughs> คันเห็นข่อยดับตาเบาก็อย่าสิว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าควันหั้นควันไฟนี่แสบตาแรงพี่น้องน้ำมันบกเลยเนาะเราก็ต้องคนเด้อนะหยุดบ่ได้นะคันหยุดนี่ก็คือแบบติดหม้อแบบไหม้โลดสิเป็นข้าวเม่าที่ไหม้แล้วก็ข้าวเม่าที่บ่แซ่บเนาะพี่น้องแจ้งอยู่บ่ถ้าภาพมันบ่แจ้งปานใดก็ต้องขอโทษนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องมันมันอยากเหลื่อมๆนะเพราะว่านี่เด้อเนาะวิธีขัวข้าวเม่าของข่อยกับพี่น้องนี่คือแนวคนเอาไว้พายเดี๋ยวแล้วมันจั่งสำบาย คนคนคนพี่น้อง คนต่อคน ถามเบิ่งหาว่าคนอยู่ไสก็แล้วละแล้วละสองเบื้องพี่น้อง นี่เป็นเบื้องสุดท้ายเนาะข้าวเมาเจ้าโกกับสิเฮ็ดสามเบื้องสามเบื้องบ่ใหญ่ดอกคันสิคั่วก็สองเบื้องหั้นแหละแต่ว่ามันคนยากหลายก็เลยแบ่งออกเป็นสองเบื้องเออสามเบื้องพี่น้อง นี่ยังเบื้องเดียวนี่แหละก็คือสิอีกร่นเติบอยู่เนาะจังสิได้ไปตำทาดุนทาเบิ่งทาส้มนำกันหั้นแหละพี่น้องว่ามันสิงามหรือสิด่างเนาะโอ้ยเป็นอยากคนสิตกแดดออกมาแล้ว
กูคือไห้
อืมพี่น้องมันยังเขียวอยู่เบื้องนี้ใหญ่ได้เบื้องนี่ก็แล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วป้าสามสิแล้วตะกาเผาสีเอามาสั่นนี่พี่น้องมาเบิ่งไก่หอมหอมตอนอ่านบ่ทันได้ไปตำค่ะตอนข้าเปลือกหั่นหอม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 อ้ายหอมหอมพอดีแต่ได้งามดูนะคันเขาสุกว่าหั่นคุณนายพี่น้องไปพอกันตอนตำผู้ใดเนาะว่ามันสิงามหรือบ่งามจังไดก็ต้องงามเด้อตอนนี้ก็ก็มาตำแล้วเนาะพี่น้องตำแล้วตำข้าวเมาสิให้เบิ่งเนาะอีแม่เราเป็นคนซักใหม่ก็ได้
สวัสดีพี่น้อง
นี่
ตำก็ตำเดือนแจ้งใส่กระบุกลงแน่นี่มึงมึงต้องกระหองเดือนแจ้ง
สบายดีนะ
เออสบายดีนะ
เสียงว่าอยากมีปานใดเนาะเพราะว่าเมื่อยตำข้าวเหมาตำพวมเพนพวมขายพี่น้องเอ้ย
ใครอยากได้เขามาแล้วก็สั่งมาเด้อใครอยากได้เขามาแล้วก็สั่งเขามาเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย
ตำพวมเพนพวมขายมันแดดมองตำมันกระแดดก็ได้เมื่อยแน่ตอนนี้เขาก็ได้อันนั้นสองเที่ยวพี่น้องย่างอีกสองสามเที่ยวผมบ่จักจังสิได้จังสิสำเร็จเนาะ
เออ
เดี๋ยวจะบ่นเกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยวบัด
แกล้ง
<laughs> เดี๋ยวบัดตอนพัดเดี๋ยวเขาเจ้าก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จะกำลัง
นี่ก็คือบรรยากาศตอน <laughs> ฮ้อนๆแดดเพ่นๆพี่น้องเอ้ย
แงบออกมาดูอันมา
อยากได้คนมาตำซอยลงอยากได้คนมาตำข้าวเหมาซอยอยู่บ่อยากบ่ <laughs> บ่ไหวแล้วสันลุงเพิ่นว่าเพิ่นบ่ไหวแล้ว
บ่ไหว้เพราะว่าไข่แต่เช้าคุณด้านก็ได้ ด้านก็ไข่แต่เช้าพี่น้องเอ้ย
ไม่ บ่ได้ไปโรงเรียนซ้ำ
เดี๋ยวไปไหนกัน
เฮาก็ไปโรงเรียนบ้านนี่มื้อหนึ่งไข้แตกมา
ปีนมาที่แหละทั้งนี้กำ
กำอีกค่ะ
กำจังสิ โอ้กลัวว่ากำที่
มันก็อยากเหลื่อมแหน่
เออดีโดดมาก
กลัวก็ใหญ่กลัวเนาะ
มองอันนั้น มันบ่อยากเห็นปานใดข้าวเหมามันแดดส่องเนาะพี่น้องเดี๋ยวบัดนั้นสิถ่ายให้เบิ่ง ตอนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
นี่ก็มันใหญ่เป็นชาเลยเนาะ
อืม
ไผ
จอน
อีจอน
จอนอยู่ไป
อ่า
มองโคกขึ้นหั้นนะพี่น้อง แต่กี้เนาะสมัยโบราณโบราณตำข้าว
นี่ก็พอนี่แดด
จอนดูขาวนะ
เอาแดดได้นี่
อิหยัง
จอนดูอันหันดี
เอาไม่กลาง
ไปให้หันดี ไป
ตอนนี้ก็พักผ่อนเนาะพี่น้องขวดออกอีแม่เราก็สิพัดใส่ อีรถก็ไผ คืออีสุดใจ อีแม่เราพัด พัดเอากาบเอาแกบมันออกหั้นแหละพี่น้อง อืม งามอยู่เด้อข้าวเหมามื้อนี้เขียวดีพี่น้องข้าวไม้ข้าวเหมาใหม่ๆสดๆ
อืมคิวไปเบิดจ้ะ จักดมจังใดเฮ้ย อุ่นอุ่นอุ่นชอบกัน
จะบ่ลงมาพักผ่อนนะจ๊ะเนาะ จะ
การโด
จะบ่เมื่อย พัดแล้วก็เอาใส่โคกกระตั้มอีก ข้าวเมาเคี้ยวพี่น้องเคี้ยวกว่ามื้อวานนี่อีกเด้อ อืม ให้เบิ่งไกลๆ จะสิไปไสฮะ ไปโรงเรียนบ่ <laughs> ไรถ้วยอิหยังถ้วยแจ่วฮะ
เร่งมาเอาขมเอาเด้อ
ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเช้าก็ก็ขึ้นมาตามที่ของดงเนาะให้น้องชายเป็นมือกล่องเนาะพี่น้อง เย้โซ่นะในตี้เมื่อยแห้งแล้วเว้ย น้อง น้องเขาคนก็เมื่อยแห้งแล้วพี่น้อง เดี๋ยวพาอันนั้นเพิ่นไปเบิ่งเขามาเขามางามสิไปไก่โคกไปได้
โทรศัพท์สิมุนกูมุนกะยานั้น
งามบ่แม่
งาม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 
ใช่เลยนะคือบ่เห็น
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กินข้าวเหมางามเด้อ
หาห่อสบายบัวโหมันจะ ยังหนุ่มนวลเนาะ
เอิ้นไผ
เอิ้นอีน้อม
ใช้ห่อหาจะกินห่อซิบบัดนี่
เอาโยนไว้โอ้ย
ตอนนี้เฮาก็เบิดแห้งแล้วพี่น้อง <laughs> มันก็เด้อบ่อยากตำมันบ่แห้งปานใดนะ
มันต้องแห้งผู้อยู่ห่างผู้ใด ก็เขามาแน่น้องดง ไอ้กระตูดเขินเลย
จิกใส่หน้าน้องดงก็ดี
โอเควาง โอเควาง
พอแล้วมั้ง
ตอนนี้ก็แล้วแล้วทุกคน
วันนี้น้อย
ลงยกขึ้นมาเบิ่งค่ะ เอาได้ๆได้ยกขึ้นมาได้ๆเดี๋ยวหาซื้อให้เบิ่งเนาะทุกคนงามอะดีเนาะมันเขียวเนาะ
นี่ได้ดอกเรื่องกระดาษ เขาไปดอกคายอยู่ได้อยู่ตลาด
เออ
เนาะเฮ้า
ไปทางใดเปิดเข้าไปดอกใคร
คนบนมีปลาแกใหญ่ อีแม่เราก็ฟาด ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เมื่อยแห้งบ่ลง
บ่บันได
<laughs> เอาคันคันขึ้นแบบอีกจักดอกจักดงจักดอกสิใบบ่
บาย ไปเปลือกเอาเงี้ยได้หัวแต่ได้ค้าได้แค่
ได้งัวไปมันไปดัดมันไป หอมข้าวเหมาเลย
จะแต่ไม่บอกพัดออกไปบ่
งากับ มันบอกเมื่อเรื่องชาตอกหัว
ตัวนี้พาดแล้วนะจ๊ะทุกคน พาดแล้วแล้วตัวนี้ ตัวนี้ธนพาด
หน้าตัวเรามันก็พ่อเมาหรอบ่
หัว
บ่ห้างยกยังได้เนาะ
อืม
ไปได้
อาใช่ไหม
เอาสายได้ที่พัดเนาะ
ก็แล้วแล้วเนาะทุกคนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเบิ่งมือข่อยข่อยไปผูกงัวบางอย่างเอางัวกินนั่นน่ะกินหญ้าเนาะก็ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายเนาะสาวกอก็พาเฮ็ดข้าวเหมานาปีแล้วก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็สิขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามคลิปสาวกอนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ กำลังใจให้สาวกอเนาะพ่อแม่พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย。